มันเสื่อมมันแก่ทั้งผิวด้านนอกแล้วก็โครงสร้างใต้ผิว คุณชูก้า โบลิฟกรอบหน้า หน้าจะหย่อนไหมคะ ไม่เกี่ยวค่ะ โบลิฟกรอบเนี่ยทำให้กรอบหน้าเราชัดขึ้น ความผิวหย่อนคล้อยมันก็จะยังอยู่เหมือนเดิม คือโบลิฟกรอบไม่ได้ทำให้หน้าหย่อนมากขึ้น และโบลิฟกรอบก็ไม่ได้แก้เรื่องผิวหย่อนคล้อย คือมันช่วยได้แบบเล็กน้อยแบบน้อยมากๆ โบลิฟเนี่ย โบลิฟติ้งนะ มันช่วยให้กรอบหน้าเราดูคมชัดขึ้น ตรงเนี้ยมันดูขึงขึ้น แต่ว่าแรงยกเขาจะไม่ได้เยอะ คือเราต้องรู้ก่อนนะว่าทำไมผิวเราถึงหย่อน ทำไมนะ ทำไมผิวเราถึงหย่อน ที่ผิวเราหย่อนเนี่ย มัน มันไม่ได้เกิดแค่ชั้น skin ด้านนอกอย่างเดียว มันเสื่อม มันแก่ ทั้งผิวด้านนอก แล้วก็โครงสร้างใต้ผิว ไม่ว่าจะเป็นลึกสุดก็คือชั้นกระดูกเนาะ ไขมัน เส้นเอ็น กล้ามเนื้อ ทุกสิ่งอย่างมันเสื่อม มันแก่หมดเลย คอลลาเจนสร้างได้ สร้างได้น้อยลง แล้วก็สลายมากขึ้น อิลาสตินน้อยลง hyaluronic acid ใต้ผิว เอช เอ ใต้ผิวน้อยลง ทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละทำให้ผิวเราดูย้วย ดูหย่อน ดังนั้นเวลาแก้เนี่ย เราก็ต้องดูก่อนว่าชั้นไหนที่มันแบบเป็นปัญหามากสุด แล้วก็แก้ชั้นนั้น ส่วนมากเนี่ย เขาก็แนะนำว่าควรจะแก้ชั้นลึกก่อน ไม่เชิงนะ จริงๆ ถ้าอย่างฟิลเลอร์อะแก้ชั้นลึกก่อน แต่ถ้าเกิดว่าผิวเรามีความย้วยหย่อนมากๆอะ ถ้าผิวเรามีความย้วยหย่อนมากๆ เราก็ต้องแก้ให้แบบมันแน่นๆก่อน ทีนี้วิธีแก้นะ จะใช้เครื่องก็ได้ หรือว่าใช้กลุ่ม เอ่อ biostimulator ก็ได้ คอลลาเจน biostimulator ก็ได้ วันนี้เพิ่งอ่านมา วันนี้อ่านทั้งวัน วันนี้เพิ่งอ่านมานะ ไปเจอ paper หนึ่งเขาบอกว่า เทียบระหว่างการ การทำเครื่องอย่างเดียวกับการทำเครื่องบวกกับการฉีดกลุ่มคอลลาเจน biostimulator นี่แหละ พบว่าทำ combine กันน่ะ สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้มากกว่าในผิวชั้นลึก